สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู โรคที่กำลังระบาด ของสัตว์นะครับของวัวนะครับ นี่ครับที่เป็น ตุ่มเป็นผื่นขึ้นตามตัวนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับผมสอบถามเจ้าของวัวแล้ว อายุวัวได้ประมาณ5 เดือนนะครับ เนี่ยก็เป็นมาได้ประมาณ วันนี้เข้าเป็นวันที่8แล้วครับ จะเป็นตุ่มน้ำเหลืองน้ำหนองขึ้นเต็มตัวนะครับ นี่ครับขึ้นแล้ว มันก็จะแตกนะครับแล้วมันก็จะแตก นะครับเป็นโรคกำลังฮิตของวัวเลยตอนนี้ ถามว่ามียารักษาหรือยัง ตอนนี้ยังไม่มียา รักษานะครับ ก็ต้องรักษาตาม อาการนะครับ อันนี้ขึ้นทั้งตัวเลยนะครับ นี่ครับผมสอบถาม เจ้าของวัวนะครับว่า เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เวลาไปเลี้ยงนะครับเลี้ยงบนท้องทุ่งท้องนานะครับ ก็ไปเป็นฝูงด้วยกันนะครับพอดีมีวัวตัวหนึ่ง ติดแล้วนะครับเป็นแล้วก็เลย ติดมาด้วยนะครับสาเหตุเกิดจากก็คือพวก แมลงครับแมลงที่เจาะเลือดกินเลือดนะครับ ก็เลย ติดมาอย่างนี้นะครับถามว่ารักษายังไงก็รักษาตามอาการนะครับ ถ้าเป็น ไปแล้วก็รักษาเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะหาย เองนะครับแต่ถ้าเป็นหนักจริงๆก็ อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับ แต่ผมสอบถามว่าอาการตัวนี้เป็นยังไงเขาบอกว่าอาการก็ดีขึ้นนะครับปกติ กินนมได้ กินหญ้าได้นะครับ แต่เมื่อกี้ผมไปลองจับดูนะครับรู้สึกว่า มันก็ตัวร้อนนะครับมันก็เหมือนสัตว์ทั่วไปนะครับก็เหมือนคนนะครับเวลาไม่สบาย ก็ย่อมมีตัวร้อนด้วยนะครับ แต่ก็ยังสดชื่นนะครับก็ยังสดชื่นเมื่อกี้พอผมมาถึงก็เห็น กำลังกินนมแม่อยู่นะครับ กินหญ้าปกตินะครับ โน่นนะครับแม่อยู่ตรงโน้นนะครับ ก็ไปกินนมแม่ปกติ อันนี้ก็ออกมาเดินหากินหญ้าเองนะครับ วิธีป้องกันวิธีป้องกันก็คือ ทำความสะอาดคอกให้ดีนะครับ ไม่ให้มีแมลงนะครับ ดูแล ให้ดีนะครับก็ถ้าที่ดีก็ให้พ่นยา ที่คอกนะครับไม่ให้มีแมลงไม่มีให้มีอะไรนะครับดูแล สุขลักษณะของคอกให้ดีนะครับ นี่คือวิธีป้องกันนะครับไม่ใช่วิธีรักษาเป็นวิธีป้องกันนะครับ เราก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับถ้า อำเภอไหนจังหวัดไหนหมู่บ้านไหนนะครับที่ มีวัวเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ให้ เจ้าของวัวนะครับ เจ้าของวัวหรือ แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งหน่วยงาน ลงมาดูแลนะครับลงมาดูแลแล้วก็ ไม่ให้โรคนี้ระบาด ไปยังที่จุดๆอื่นนะครับต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ หน่วยทางราชการนะครับออกมา ดูแลแล้วก็ควบคุมไม่ให้ แพร่กระจายไปยัง หมู่บ้านอื่นอำเภออื่นจังหวัดอื่นนะครับ นี่ฮะ เพศผู้5 เดือนนะครับ รักษา ดูแลก่อนเป็นยอดดีนะครับอย่าให้มัน เกิดขึ้นแล้วค่อยมาดูแลค่อยมารักษานะครับ บางทีก็มันอาจจะสายเกินไปนะครับ ต้องป้องกัน ดีกว่าแก้นะครับ ถ้าทางที่ดีถ้าเป็นไปได้ก็ กางมุ้งฉีดไล่ยุงไล่แมลง นะครับ แต่ละข้อก็โรยปูนขาว กันแมลงก็จะดีนะครับ นี่ก็ดี นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ